สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองฟิวเจอร์ดีดตัวขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังรายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตร รวมทั้งดัชนีภาคบริการของสหรัฐบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อได้ผ่านจุดสูงสุดแล้ว ซึ่งจะทำให้เฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ นอกจากนี้สัญญาทองคำตลาดโคแม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทั้งนี้นักลงทุนยังจับตาดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภค คาดว่าตัวเลข ซี พี ไอ ดังกล่าวจะบ่งชี้ภาวะชะลอตัวของเงินเฟ้อสหรัฐเช่นกัน อย่างไรก็ตามตลาดจะจับตาถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาวเวลประธานเฟด ซึ่งจะกล่าวสุนทรพจน์ว่าด้วยความเป็นอิสระของธนาคารกลางในการเสวนาที่จะจัดขึ้นที่กรุงสต็อกโฮล์มพรุ่งนี้เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้ค่ะ